สวัสดีครับพ่อพงษ์พอเพียงนะครับ วันนี้พ่อพงษ์พอเพียงจะมาผสมเกสรอินทผลัมนะครับ นี่ครับในถุงนี้ก็คือเกสรตัวผู้นะครับ ซึ่งพ่อพงษ์ไปตัดมาจากสวนนะครับ ก็จะมานำมาผสมกับนี่ครับ ต้นที่อยู่หน้าบ้านเห็นไหมครับนี่ต้นตัวเมียนะครับ เป็นเม็ดขาวๆเนี่ย มันแตกจันออกมาแล้วครับ แตกออกจากฝักเนี่ยนะครับนี่ หนามก็เยอะนะครับ ต้องระวังนะครับ เห็นไหมครับเนี่ย แตกออกมาแล้วครับ เดี๋ยวพ่อพงษ์ก็จะทำการผสม ก็ผสมแบบง่ายๆ ตามสไตล์พ่อพงษ์นะครับ ไม่ซีเรียสนะครับ ก็คือพ่อพงษ์มีช่อเล็กเนี่ยนะครับ ช่อใหญ่มันร่วงไปหมดแล้วครับ ได้แต่ช่อเล็กมาครับ ก็จะทำการเอาเคาะนะครับนี่เคาะเกสรเนี่ยใส่นะครับ มันจะมีผงผงอยู่เหมือนแป้งนะครับท่านผู้ชมนี่ครับ นี่ครับ เห็นไหมครับ เนี่ยมันจะเป็นผงนะครับเนี่ยผงปลิวว่อนเลยครับ นี่ครับ ทำแบบง่ายๆนะครับ ไม่ซีเรียสนี่เห็นไหมผง มันผงแป้งเลย ครับ เดี๋ยว ก็คงจะไปใส่ทางโน้น นี่ครับเนี่ยผงปลิวว่อนเลยครับ เกสรตัวผู้มันจะเป็นผงนะครับเนี่ย นะครับ พอดีช่อใหญ่มัน โรยไปหมดแล้วนะครับ ช่อใหญ่ของตัวผู้อ่ะ มันแตกมาตั้งแต่ต้นเดือนกุมภานะครับ ส่วนตัวเมียมันมาทีหลัง อันนี้ผมก็จะเอาไว้ตรงนี้เลยนะครับ เพื่อให้แมลงมาตอม นะครับ เพื่อให้แมลงมาตอม แล้วก็มันก็จะได้ผสมในนี้เลยครับ ยังมีอีกช่อนะครับ อยู่ในนี้ เดี๋ยวก็จะเอาใส่ นะครับนี่ครับ นี่ครับ นี่เห็นไหมผงครับ มันเป็นผงเป็นผงต้องระวังหนามด้วยนะครับนี่ผมเพราะว่าพ่อพงเองไม่ได้ตัดหนามออก นะครับ เห็นไหมผง ผงปลิวว่อนเลยครับ ช่อนี้พ่อพงก็จะเอามัดใส่ช่อนี้นะครับ จะเอาไว้ในช่อนี้เลย ต้องระวังหนามด้วย มันจะทิ่มตานะครับ ทิ่มตานี่ตาบอดเลยนะครับท่านผู้ชม นะครับ พ่อพงก็จะเอาไว้ในนี้แหละ นี่ครับ ก็จะมีแมลงมาตอม ให้มันผสม อีกช่อหนึ่งนะครับ ช่อนี้ก็จะเอาไว้ กับช่อนี้ครับ เดี๋ยว นี่นะครับ ช่อนี้นะครับ อันนี้เป็นพันธุ์บาฮีใหญ่นะครับ ปีนี้ติดผลเป็นปีที่2นะครับ ปีที่แล้วนี่ติดแค่จันเดียวนะครับ มาปีนี้ติด4จันครับ มาปีนี้ติด4จันนะครับ นี่ครับ ก็จะเอาไว้อย่างนี้แหละนะครับ ให้แมลงช่วยผสมอีกทีหนึ่งคันนี้ครับ นี่ครับ นี่นะครับ พ่อพงษ์ได้ทำการผสมเกสร เรียบร้อยแล้วละครับ เราก็จะปล่อยไว้แบบนี้แหละนะครับ เพราะว่าช่วงนี้ ก็เป็นช่วงที่อินทผลัมนะครับ แทงจันทร์นะครับ โดยเฉพาะตัวผู้นะครับ ที่สวนของพ่อพงษ์เนี่ยตัวผู้นี่จะเริ่มแทงจันทร์มาตั้งแต่เดือนกุมภาพันธ์นะครับ ตั้งแต่เดือนกุมภาพันธ์คราวนี้ส่วนตัวเมียเนี่ยจะเริ่มแทงทีหลัง พอแทงทีหลังแล้วเนี่ยจะหาเกสรตัวผู้มาผสมเนี่ยค่อนข้างที่จะ ยากถ้าเราไม่เก็บเกสรนะครับ พอดีว่าพ่อพงษ์เองก็ไม่ได้เก็บเกสร ไว้นะครับ ตั้งแต่ตอนที่ตัวผู้ แทงจั่นออกมาแล้วก็แตกจั่นนะครับ ก็เลยได้เหลือๆนะครับ เศษของ อินทผลัมเพศผู้นะครับ ได้จั่นมา3จั่นนะครับ เอามาผสมต้นนี้นะครับ เพราะว่าต้นนี้นี่พ่อพงษ์ปลูกประดับไว้ที่หน้าบ้านนะครับ เป็นต้นที่ค่อนข้างที่จะสมบูรณ์ที่สุด สำหรับที่บ้านของพ่อพงษ์นะครับ ก็คือต้นที่ มีหลายจั่นแล้วก็เป็นเพศเมียที่ต้นสมบูรณ์ที่สุดนะครับ อยู่ในสวนก็ไม่มีต้นที่สมบูรณ์เท่ากับต้นนี้นะครับพ่อพงษ์ก็เลยเน้นที่มาที่ต้นนี้ก่อนนะครับ เพราะว่าต้นนี้นี้อยู่ที่บ้านจะดูแลง่ายนะครับ เราไม่ต้องเราใช้เวลาที่เราอยู่บ้านเนี่ยนะครับทำการ ดูแลได้ง่ายนะครับ ก็เลยเน้นที่ต้นนี้ก่อนนะครับ ส่วนต้นที่อยู่ที่สวนก็ได้เพศเมียมา ตอนนี้เพศเมียเพิ่งแทงจันออกมา2ต้นเองครับ นอกนั้นที่เราทราบเพศแล้ว10ต้นเนี่ยยังไม่แทงจันมาเลยครับ เพศเมีย ถ้าแทงจันขึ้นมาหลังจากนี้ไปก็คงหาเกสรตัวผู้ผสมไม่ได้นะครับ อันนี้ก็คือ เราต้องเก็บเกสรนะครับ ฉะนั้นพ่อพงษ์ก็ต้องเรียนรู้วิธีการเก็บเกสรตัวผู้นะครับ ไว้เพื่อทำการผสมพันธุ์ใน ปีหน้าด้วยนะครับ เพราะว่าถ้าปีหน้าเนี่ยก็คงจะต้องมีการแตกจันออกมาเยอะนะครับ ฉะนั้นเราก็ต้องรู้จักศึกษานะครับ อันนี้พ่อพงษ์เองก็ ศึกษาวิธีการปลูกวิธีการเพาะเมล็ดนะครับ วิธีการปลูกแล้วก็วิธีการผสมเกสรอะไรแบบนี้ก็ดูจากในอินเทอร์เน็ตนั่นแหละครับ เพราะว่าพ่อพงษ์เองก็ไม่ได้มีประสบการณ์ เกี่ยวกับอินทผลัมมาโดยตรง อันนี้เราปลูกเพื่อ มีกินในครัวเรือนเราเท่านั้นนะครับ นี่ต้นนี้เองก็ยังไม่แทงจั่นนะครับ ท่านผู้ชม ต้นนี้เองก็ยังไม่แทงจั่น นะครับ เพราะว่าเราปลูกไว้ประดับที่หน้าบ้านเรานะครับ ส่วนอีกต้นหนึ่งทางนี้ก็ยังไม่แทงจั่นเช่นเดียวกัน ครับ อันนี้เป็นพันธุ์ ฮารัวนะครับ รอลุ้นอยู่นะครับ อยากได้เพศเมียนะครับ ต้นนี้นะครับ ฮารัวนี้ก็มีแทงจั่นมาแล้วนะครับ ที่สวน เรานะครับ ที่สวนเราที่อยู่ที่สวนนะครับ ก็แทงจั่นมาแล้วประมาณ3ต้นนะครับ ได้เพศผู้หมดเลยนะครับ ยังไม่ได้เพศเมียสักตัวนะครับ ก็เลยอยากลุ้นว่าขอให้ต้นนี้ที่อยู่บ้านเนี่ยเป็นตัวเมียให้นะครับ ก็จะถือว่าโชคดีนะครับ เพราะว่าเราจะได้มี อินทผลัมเพศเมียไว้ประดับที่หน้าบ้านเรานะครับ นี่แหละครับก็คือ อินทผลัมนะครับ ที่พ่อพงปลูกไว้ที่หน้าบ้านนะครับ วันนี้ก็ทำการผสมเกสรนะครับ ก็ขอบคุณมากๆนะครับ สำหรับการติดตามช่องพ่อพงษ์พอเพียงฝากกดไลค์กดแชร์ ช่อง YouTube พ่อพงษ์พอเพียงด้วยนะครับ นี่ครับ อินทผลัมคราวนี้เราก็รอลุ้นนะครับว่าจะ ติดผล มากน้อยแค่ไหนนะครับ อันนี้ทำง่ายๆแบบบ้านๆนะครับ ไม่ได้ซีเรียสอะไร ไม่ได้หวังผลเพื่อการค้าโดยตรงนะครับ เราทำเพื่อว่าให้สวนเรามีอินทผลัมนะครับ ได้มีฝากได้แบ่งปันเพื่อนไป เวลาเพื่อนหรือว่าญาติๆมาเยี่ยมมายามอย่างเงี้ยนะครับ ก็ได้ผลไม่ได้ผลยังไงเราก็ไม่ซีเรียสนะครับ ขอบคุณมากๆนะครับสำหรับคลิปนี้ครับ